ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านโสกขาแก้วพาพี่พาน้องมาก้นอีกระปูเด้อมื้อนี้เด้อ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาสิก้นปูได้หยังแหน่มื้อนี้มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งนำกันพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
เอ้ ยมาบ้างเนี่ยข่อยว่ามันข่อยพ่อทำกบได้นี่
เอ้าอยู่ไสล่ะแม่
มาบ้างดูข่อยว่ามันกบมาคักข่อยมึงเจ้าว่ามันด่ากบปะนั่น
ไสล่ะ
นี่
อุ้ยไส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 
นั่น
อยู่สายล่ะแม่ยายน้อยอยู่สายกับแม่ยาย
อยู่เปียมาเปียมาเปีย
อุ้ย
มันมานี่
ใส่ละใส่ละ
กบได้นี่
เบิ่งเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ
ข่อยว่ามันกบได้นี่
เบิ่งมันแม่นอีหลีติไหนเบิ่งกันนะก็ซ่องเบิ่งกันแม่บูก็ซ่องเบิ่งกัน
นั่น
อุ้ย
เฮ็ดหยังไงเฮ็ดหยัง
โอ้
กบ
ยพากันแม่ยายบูแม่บูแล้วก้นอยู่นี่เพิ่นพ่อกบพะนาแม่ไผ
โอ้นั่นนั่นนั่น
ว้าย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 แม่นอีหลีตัวนี่ใส่ล่ะโอ้ยลัดทางหนองน้ำเด้อแม่ไผล่ะว้ายเร็วๆลัดหนองน้ำเร็วๆลัดลัดลัดโอ้ยไปแม่ไปแม่ไปแม่ลัดเร็วๆลัดลัดซอยกันลัดลัด
ว้ายโอ้ย
หาขาก็บ่ได้
อ้าวอุ้ยอุ้ยมันมาตัวใหญ่ให้ใหญ่ขาด
โทษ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 
หาขา
ไป
แท้ฮะนี่
ก็บ่ได้หาขาก็บ่ได้
ละน้ำหาพระเจ้าอยู่ไหม
อุปาด
โอ้ย
โอ้ยขอน้ำ
โอ้ย
ปาดโถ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 
หามึงเจ้าอยู่
โอ้
โอ้ยจับดี
ปาติโทษโทษโทษ
ยเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะตัวน้องๆเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
เออ
กบเจ้าไหนมันตัวใหญ่เต็ม
หา
ปาดโถ
นี่
ขาก็บ่ได้หาขาก็บ่ได้
บัดนี้แม่ยายไผไปทางไหนมาทางไหนก็มาห้องวันๆมัน
โอ้ยทำบักไง
โอ้
นำหาหมู่นี่มา
ยข้อยก็ไปงานเพิ่นจังมาเนาะข้อยละน้ำหามึงเจ้าไว้เห็น
โอ้ยอยู่ในนี่ก็แม่นปูได้นี่มาก้นปูห้องไม่กบ
ใส่ละใส่ละเบิ่งกันนะเบิ่งกัน
ไปน้ำหามึง
ปูผมมาก้นปูห้อง
ได้ได้ได้
เจ้าไว้เห็น
ไม่กบ
ห้องหามาเมื่อข่อยลงมาหาก้อนกบตีกับแม่บัว
เออว่ามึงเจ้ามาหาคนกบคนเขียดข่อยได้
โอ้ยหาขาก็บ่ได้หาขาก็บ่ได้
โอ้ย
ลงมา
อุ้ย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 ปาดแม่นอีหลีตัวละปู
นะ
โทษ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 
อุ้ยบ่โตน้อยเด้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้อง้กบ
โอ ยมันจะออมแสบแท้
กบกับปูปาดโตให้โตขาดแต่อีแม่
อุ้ย
เออ
โอ้ย
ว่าก็ย้อนเขาเอื้อนหาก็บ่เห็น
ปาดมันบ่ตัวน้อยเด้ในกล้องเนาะแต่ว่าในนี่มันคือตัวน้อยแท้ป่ะ
แม่ยายบูกับแม่ยายน้อยไปใส่ว่าไปลงทงพะนะพอก็น้ำมาสัตว์ตัว้
โอ ยมันข่อยว่าแม่เย็น
เออข่อยว่ามาลาจอยกันมันสิได้น้องน้ำมาดิ
ไผบ่ทันได้มาป้าป้าแม่บูเฮาลงไปหาก้นตีนบ้านนี่กันนะได้บางที่ได้พากันมา
โอ้ย โอ้ โอ้โอ้ตายตายตายป้าที่โทษกลุ่มไหนมันตัวใหญ่แท้
ปาดโถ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 
ว่าจะทำมันทำมาง่ายเหมือนไหม
เบิ่งกระดูกเบิ่งกระดูกอุ้ยสัวลงหน่อยๆมันใกล้หนองน้ำเนาะ
โอ้
เอามันไป
โหโทษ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 
อืมมันอยู่ใกล้หนองน้ำมันเนี่ยมันนั่นนั่นเนาะ
งูชึงลึงนี่เจ้านี่ไหม โอ้ยจังไหนมาอันใหญ่แท้นี่
ปาดก็คงก็เห็นนี่แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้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 โทษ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 
เฮ็ดไปเฮ็ดไปรักอีกไปแต่เอาอีกมาลุ้น โอ
โอ้
ย ดีให้ดีให้
คอยละน้ำหามึงเจ้าอยู่
ไปไปเฮานี่เฮาไปเฮ็ดกินบัดนี้
ไปไปงานจังมา
เฮาไปเฮ็ดกินเฮาไปคั่วบัด
ไปขวดใส่ผัก
เออไปกว่าสู้เอฟซีกิน
คั่วสู่เอฟ
อ่ะเอาไปสู้เอฟซีเนาะ
ซีบัดนี้เฮาเนาะ โอ
โทษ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 
้
คอยไปงาน
โอ้ย
ปุ่นแหนมือแรงๆนี่พี่
จังมา
หาขาก็บ่ได้ตัวใหญ่
น้องเด้บัด
ฮะ
หลาย
อื
คอยไปงานจังมาบ่เห็นมึงเจ้าคอยก็น้ำ
ม นำหากันนึกว่าเตือนมาเมื่อข่อยก็อยู่พี่ก็ยังมาอยู่
โอ้ยน้อย
เอา
ไปจะไปล่ะลูก
สำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ
เปี้ยอีแม่
สำนี้แล้วสวัสดีค่ะ